ค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวไปกินข้าวนะคะเด็กๆไม่กินข้าวต้องรู้นะคะ
นี่
นี่นะคะหยิบไก่ออกมา
นี่ตุ๊กตาแจ๋ว
เห็นไหม
ตุ๊กตาแจ๋ว
ไม่ใช่ไก่อ่ะก็ทำแบบนี้ค่ะ ถ้าไก่หมดนะคะ ทิ้งตรงนี้นะคะเอาใหม่นะคะนี่ แล้วก็ฉีกนะคะฉีก
นี่เขา ไม่ใช่กินหมีอะ
ก็อร่อยนะคะ
ไม่ใช่
เอ้ย นี่ มามามา อร่อยมาก พี่เล่นคะ ขอเข้ามาค่ะ นะคะ ค่ะทุกคน เนี่ยอร่อยมาก จิ้มน้ำจิ้มเยอะๆนะคะ
ไม่กล้ากินน้อยนะ
นี่แบบนี้นะคะ
เขาจะกินหมู
จิ้มเยอะๆแล้วก็
ที่ ไป
แล้วก็รีบกดข้าวเข้ามาค่ะ ก็ อร่อย กับพ่อบ้านเราเขา เอาหมดแล้ว
ตอนนี้ขาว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 นะ
มาดูตอนนี้ได้นะคะ หรือว่าดูตอนถึงก็ได้นะคะ อร่อยมากเอ้ยอร่อยอ่ะ นี่จิ้มเยอะๆจิ้มเยอะๆนี่จิ้มเยอะๆเนี่ยเห็นไหมจิ้มเยอะๆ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 เยอะ
แต่เราไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดหรอคะ ไปทำตามได้
นี่
หน่อย
นี่ แต่ไม่กินไก่เลยอ่ะ นี่เขาจะกินหมู
แม่ข้าวหมด ข้าวหมด ตอนนี้ข้าวหมดนะคะจะตักไอ้หม้อก่อนนะคะหม้ออยู่ไหนคะ กินไก่อย่างเดียวนะคะข้าวนี้ มันแบบ นี่นะคะ
หรือเรา
นี่จิ้มเยอะๆ
ก็จะกินเลยค่ะ
โอ๊ยจิ้มเยอะๆไม่เอานะคะปาดได้นะคะปาด
แล้วเราเพิ่งเรารู้แบบ
นี่นะคะ
ว้าย แบบกินแบบ เผ็ดเลยอ่ะ ชอบกินเผ็ด
อร่อยมากเลยค่ะ เด็กๆที่ไม่ชอบกินข้าวนะคะมาทำตาม นี่ กินค่ะจิ้มเยอะๆแบบนี้แล้วก็ปาดไป
จริ ง
แล้วก็ นี่ค่ะปาดใส่ปาดใส่ แล้วก็เอานี่ค่ะ
อ๋อข้าวที่ท้อง กินน้ำบ้างนะ
อร่อยอ่ะเหมือนไก่ KFC เลย
ไข่ในชื่อต้องมีเป็นภายนอกไม่ใช่หรอ นี่ไก่บอกนี่อันนี้ ไก่เอ้ย ได้ค่ะ ลูกไก่หมด ไปหมดแล้วค่ะ ไม่ต้องเอาอะไรดังเธอ
นี่ค่ะ
ไก่หมดนี้ ตั้งเลย
มากเลยนะคะ อันนี้ค่ะแล้วก็ตกลงไป
มอง ไม่ ก็คือไข่อ่ะ ไม่มอง
เคยดูเรื่องไก่เกือบใส่ ค่ะ ชอบเรานะคะ ที่ยืนอยู่นะคะ
แค่ดู จะไปต่อ
ก็จะเจอ หาช่องที่เรายืน5 คนได้นะคะนับได้นะคะว่ามีคน5 คนนะคะเคยไหม5 คน
อิ่มแล้วอ่ะ
เป็น มีผู้ชาย2 คน คนโตคนหนึ่งเด็กคน หนึ่ง ผู้หญิง3 คนผู้ คนกลางคนโตแล้วก็คนโตใหญ่
อิ่มแล้วนะคะ
ไปดูช่องเราเลยค่ะ เต้นสวยมาก
มีคนกดไลค์ เอา
ไปดูคลิปข้างในช่องเราได้นะคะว่าชื่ออะไร
นี่เลยอ่ะ มีคนกดไลค์ลูกตั้นเยอะมาก
มันชื่อแอมนะคะจำไว้ได้นะคะถ้าจำไม่ได้ก็ไปดูช่องคลิปนะคะ
เยอะมาก อยู่ที่ถูก
มันจะมีชื่อ เป็นชื่อแอมนะคะ
เรากินน้ำไม่ได
ถ้าไม่ไปดูก็จำไม่ได้นะคะ
้
ถ้าใครจำได้เดี๋ยวก็ว่าไปดูได้
เรากินอีกดีป่า ไม่อิ่มเลยอ่ะ ไม่กินเหล้าดึกไม่ใช่หรอ
เห็นไหม ข้าวเยอะๆนะคะ เด็กเรียนแบบต้องทำตามผู้ใหญ่ นะคะ
นี่
ไม่เคยกินข้าวเยอะๆแล้วก็
ครู ผู้ใหญ่จะกินแบบนี้
คลิปอันนี้ตลกนะคะคลิปนี้ตลกถ้าอยากดู อีกรอบแบบ
มันนี้ มันนี้มันนี้แล้วติ้วแล้วมันนี้
ข้างหน้าเลยค่ะ ไป ที่แบบอันนี้ค่ะ อะไรนะ ช่องเรานะ
นี่
คะ
เลือกหนึ่งคะเลือก
ช่องครอบครัว
หนึ่งค่าเรา
มีช่องมีอันนะคะแต่เป็นช่องตอนที่เราเป็นเด็กดูได้
เขาว่าจะมีนี้
ยังอย่าอยู่ข้างล่างเป็นบ้านบ้านบ้าน ไปดูได้ หรือว่าพูดก็ได้นะว่าช่องครอบครัวแอม
แล้วครอบครัวหนู
ครอบครัวโอมเขาอีกคนชื่อโอม
นี่ชื่อกิมิ
ข้าวหน่อย
เขาจะกินแบบนี้ ไม่ค่อยกินน้อยๆใช่ไหม
วันนี้ก็ไปเตรียมดูได้เลยนะคะเตรียมดูได้ ใช่ หรือว่าดูหลายวันก็ได้นะคะ
เพราะเราที่ครอบครัว
ไปเตรียมดูได้นะคะแต่วันนี้แม่เราอย่าลง
มี แล้ว มีที่เราขายไว้
ใหญ่นะคะใหญ่ อันนี้ไก่ใหญ่เที่ยวไผ่เต้นคลิปเต้นนะคะ ตอบที่เฉยจะตอบเรื่องเสียซ่าด้วยค่ะ ทำตัววอลเลยเป็นจังหวัดจูเบบี้บาร์ตัวเองฮ่าฮ่าเลยค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วคะ ถ้าเสร็จแล้ว
แม่เพิ่งสระเองนะคะ ว่าแม่เพิ่ง
วันพ่อเราที่มือดินเลยที่ มือ ดินค่ะ
เดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วนะคะ
นี่พื้นดิน
วันนี้นานมากแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปทำธุระอย่างอื่นนะคะ
นั่นคือตัวตากนี่แหละ
ใช่นะคะเป็นตัวสัตว์นะคะ แต่คุณถ้าบอกว่า โห หัวหิวมากกว่าตัวสัตว์ก็ไม่ต้องดูนะคะ เอาไปเลย เห็นไหมคะ อร่อย
เขา
มาก ใครที่กดไลค์
แม่
แสดงว่าเป็นคนสวยนะคะ หล่อด้วย
นี่ นี่ นะไหนนะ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 ป๊อ
รอสักครู่นะคะเดี๋ยวไปล้างมือก่อน ขอล้างมือหน่อยแม่
มาแล้วอาคารและไหลมาแล้วเรา ผู้หลัก นี่คู่ละตัวตาก ที่เรา นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นี่
ตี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 โตโตโตตีตีโตตีตา
อาต้องตัดมาสิ
ต่อไปเราก็ต้องเก็บนะคะ เฮ้ยไปล้างมือก่อนทำไม เอากระดาษนะคะเดี๋ยวไปเอากระดาษก่อน แล้ว กระดาษที่ไม่มีวันขาดนะคะจะเรียกว่าผ้าก็ได้
น้ำสัตว์ออกมาแล้ว
ดูดูดู เดียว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 ตอนเดียวเดียว
มาก
เดียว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 ตอนเดียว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 ฉันไม่มีหรอกเจอ มีแต่เดียวรักไอ้ฉันแม่แม่ ไอ้เพื่อนก็ว่าทำแล้ว
แต่เขาไปมาแล้ว
ไอ้เรื่องที่มันไม่
สาได้ทีพาเราเข้ามา
เสียดาย
จริงเลย
ไอ้เรื่องที่เป็นที่ไม่ยอม